ถ้าเกิดชอบตอบคำนี้ค่ะ defo ที่ย่อมาจาก definitely อยากได้อีก พิมพ์ D E F O ในคอมเมนต์ให้ครูรู้ด้วยนะคะ จะได้ Hey guys, it's kru som from English Fit and Firm ครูส้มเองนะคะ and today we'll be reviewing common phrasal verbs with meaning and example sentences. วันนี้เราจะมาดูกริยาวลีที่ใช้บ่อยรวมถึงความหมายและก็ตัวอย่างประโยคนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ Ask someone out ขอให้ใครออกไป ไม่ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นความหมายแบบกริยาวลีดังนั้น แปลตรงตัวไม่ได้ แปลว่า ชวนใคร ชวนใครไปออกเดทนั่นเองค่ะ To invite someone on a date. He asked her out to dinner and a movie. เขาชวนเธอไปออกเดทไปกินข้าวแล้วก็ดูหนัง Ask around. Ask around เที่ยวถามคนไปทั่ว ถามคำถามเดียวกับคนไปทั่วนะคะ That means you ask many people the same question. I lost my passport, so I asked around, but nobody saw it. But nobody saw my passport. Add up to something เท่ากับ หรือว่าราคารวมสุทธิเท่ากับเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น Your purchases add up to two hundred บาท รายการซื้อของคุณนั้นก็เท่ากับ สองร้อย บาท Add up to ตามด้วยจำนวนตัวเลขหรือมูลค่าในบิลนะคะ Break into somewhere ก็คือบุกรุกเข้าไป หรือว่าการเข้าไปที่ใดที่หนึ่งโดยที่พังประตูทุบหน้าต่างปีนเข้าไปที่ไม่ใช่วิธีปกติ or to enter with force. The rescue team had to break into the house to rescue the children. The rescue team ก็คือทีมกู้ภัยนะบุกเข้าไปหรือว่าทุบพังประตูเข้าไปเพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กๆที่ติดอยู่ในบ้าน To break up. To break up is to end the relationship การเลิกกันเลิกคบหากันนั่นเองค่ะ He broke up with her and left for the U S. เขาเนี่ยเลิกกับหล่อน แล้วหลังจากนั้นก็ย้ายกลับไปอเมริกา อีกความหมายหนึ่งยังแปลว่าหัวเราะได้ด้วยค่ะ The kids just broke up as soon as the play started. เด็กเนี่ยก็เริ่มหัวเราะกันในตอนที่การแสดงได้เริ่มขึ้น To bring คน down or to bring somebody down แปลว่าทำให้คนนั้นผิดหวังนั่นเองค่ะ To make someone unhappy or to upset the person. Can you stop playing the music? It brings me down. นี่คุณช่วยปิดเพลงได้ไหมอาจจะเป็นเพลงเศร้านะคะ มันทำให้ฉันเศร้านั่นเองค่ะ It brings me down. To bring something up ก็คือ to start talking about something เริ่มคุยกันเรื่องอะไร Bring หัวข้อที่คุย up นะคะยกตัวอย่างเช่น Would you stop bringing that up, please? Would you stop bringing that up? นี่เลิกพูดเรื่องนี้สักทีได้ไหม ก็ประมาณว่า Would you stop talking about it? Can you not talk about it นะคะ Can you not bring that up? ก็คือไม่พูดเรื่องนี้จะได้ไหมพี่ แต่ถ้าเกิดแทนจากเรื่องราวที่พูดเป็นคน เช่น bring someone up ยังแปลว่าเลี้ยงดูใครจนเติบใหญ่ขึ้นมานั่นค่ะ เช่น to raise someone, to raise a kid นั่นเองค่ะ Bring me up เช่น My parents brought me up. My grandma brought me up. พ่อคุณแม่เลี้ยงฉันมา คุณยายเลี้ยงฉันมา To call back หรือ to call someone or somebody back ก็คือโทรกลับ อันนี้ค่อนข้างง่ายนะคะแปลว่า to return someone a phone call ค่ะฉันโทรกลับหาหล่อนแต่หล่อนไม่รับสาย I just called her back, but she didn't answer my call. But she didn't answer my phone. I'll call her back in an hour. เดี๋ยวโทรกลับไปอีกในอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะ To call on someone เรียกบนใครสักคนหนึ่งไม่ใช่ค่ะ To call on someone ก็คือ to visit someone การไปเยี่ยมใคร Last summer I called on my grandmother. Summer ที่แล้วเนี่ยฉันไปเยี่ยมคุณยายของฉันคำต่อไปได้ยินบ่อยค่ะ Calm down แปลว่า relax นี่ใจเย็นๆนะคะ ดังนั้นเอาไว้ใช้บอกคนที่กำลังจะโกรธก็ได้นะคะ Calm down means to be relaxed, to relax after being angry นั่นเองค่ะ เช่นเห็นเพื่อนกำลังจะต่อยกันแล้วเราก็แบบ Hey, both of you, calm down. It's not serious here. Stop fighting. นี่เลิกทะเลาะกันได้แล้ว Cheer up. Cheer up แปลว่า to become happier ก็คือมีความสุขมากขึ้นหรือมีกำลังใจมากขึ้นนะคะคำนี้เอาไว้ใช้พูดให้กำลังใจผลักดันได้ด้วยตัวของมันเองได้เลย เช่นเห็นเพื่อนเศร้าๆ หน้านิ่วคิ้วขมวด หรือว่าหน้าตาเขาดูdown ๆหน่อย แล้วก็แบบ Hey, cheer up. Cheer up. It's not the end of the world. เฮ้ยอย่าซีเรียสไปหน่อยนะ มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย หล่อนเนี่ยดูมีกำลังใจมากขึ้นหลังจากที่หล่อนได้ยินข่าวดี She cheered up after she heard the good news. She cheered up after she heard the good news. หล่อนเนี่ย became happier นั่นเองค่ะ To come across มาข้าม ไม่ใช่ค่ะ come across เนี่ยแปลว่าเจออะไรโดยบังเอิญโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจอสิ่งของเจอคนแบบนี้ To find something unexpectedly นั่นเองค่ะ เช่นในขณะที่จัดบ้านจัดห้องรกๆของฉันอยู่ ฉันก็ไปเจอโทรศัพท์เก่าของฉัน I came across my old phone while tidying up my room นั่นเองค่ะ หรือไปเจอใครโดยบังเอิญ Yesterday I came across นะคะจาก come across เปลี่ยนเป็นช่องสอง came across my old friend on a bus. เมื่อวานเนี่ยบังเอิญไปเจอเพื่อนเก่าบนรถบัส To count on someone or something. Count นี่แปลว่านับใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมากับ on มันแปลว่าพึ่งพาอาศัยหรือว่าหวังจะพึ่งใครนะคะ หรือ to rely on someone or something เคยได้ยินเพลงของ Bruno Mars ใช่ไหม You can count on me Like one two three I'll be there ตรงนี้เขาเล่นนะคะ ความหมาย count on me ก็คือคุณพึ่งฉันได้เหมือนกับการนับเลข หนึ่ง สอง สาม นั่นแหละ เอาสองความหมายมาซ้อนกันในเพลงเก๋ไหมคะ To cut back on something ตัดหลังไม่ได้ตัดอะไรนะคะ cut back on something ก็คือ to consume something less to eat less นั่นเองค่ะ กินอะไรให้น้อยลง เช่น คุณหมอเนี่ยบอกให้ฉันลดน้ำตาลนะ ก็จะได้ว่า my doctor told me to cut back on sugar. The doctor told me to cut back on sugar. ไม่ใช่ว่าไปถึงครัวแล้วจะเอากรรไกรมาตัดน้ำตาลนะคะ หมอบอกให้ลดน้ำตาลนะคะ to reduce the amount of sugar นั่นเองค่ะ To cut in ตัดเข้ามาข้างใน ไม่ใช่นะคะ cut ตรงนี้นะแปลว่าการพูดแทรกขัดจังหวะนั่นเองค่ะ to interrupt เช่น my dad cut in while I try to explain. พ่อเนี่ยก็พูดแทรกขึ้นมาในตอนที่ฉันเนี่ยพยายามจะอธิบาย To cut something off ตัดปิด เออ ตัดปิดก็ยังไม่ใช่นะคะ อันนี้ประมาณ อันนี้ประมาณว่า stop providing นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เออครูส้มเนี่ยลืมจ่ายบิลค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ดังนั้นเขาก็ไม่ให้ใช้ฟรีแล้วค่ะ ถูกตัดเน็ตค่ะ The company or the internet company cut off my internet because I forgot to pay the bill. ลืมชำระค่าบริการก็ต้องถูกตัดสิคะ ใครจะให้ใช้ฟรีล่ะ Next, drop out. Drop out ทำตกแล้วก็ออกไปเลย ก็ประมาณว่าคุณเนี่ยไม่เรียนต่อแล้วนะคะ เราใช้คำว่า retire ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นคนไทยชอบใช้ทับศัพท์ว่า retire ออกจากมหาลัย คือยังไม่ได้เกษียณไปไหนนะคะเกิดนักเรียนที่เขาไม่เรียนหนังสือ บอกว่าตัดสินใจจะออกไปหางานทำหรืออะไรก็ตามเลิกเรียนเราใช้คำว่า drop out ใช่ไหมคะ So to quit studying, to leave school before you finish. ครูส้มไม่ชอบวิทยาศาสตร์ค่ะ จะไปถอนหน่วยกิตออกอ่าตรงนี้ใช้คำว่า drop out ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเติม ed ลงไปเสียงเป็น t I dropped out of science. I dropped out of science because it was too difficult นะคะ ไม่เรียนแล้วยาก To get away จริงๆ หลายความหมายนะคะ แต่ถ้าความหมายนี้ครูส้มชอบมากเลยค่ะ นั่นก็คือการออกไปเที่ยวต่างสถานที่ค่ะ เช่น Oh, you've been working so hard, you should get away for a week. คุณเนี่ยทำงานหนักมากเลยนะ คุณควรจะไปเที่ยวไหนสักหนึ่งอาทิตย์นะ That means to travel somewhere. พอ get away ไปแล้วก็ต้องกลับมาทำงานเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ใช้คำว่า get back ได้ get back นะคะ Oh, we just got back last night from a long trip. We just got back from a long trip last night. พวกเราเนี่ยเพิ่งกลับมาจากที่ไปเที่ยวมาเมื่อคืนนี้เองไอ้สุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เป็นคำว่า get back เหมือนกันค่ะแปลว่าจะติดต่อกลับ เช่นแม่ไลน์หาครูส้มนะคะ แล้วส้มยังยุ่งอยู่ก็เลยบอกแม่ว่าแม่เดี๋ยวหนูติดต่อกลับนะ I'll get back to you in ten minutes. เดี๋ยวติดต่อกลับไปอีก สิบ นาทีนะคะแม่ ดังนั้น get back to ตามด้วยคนจะติดต่อกลับนั่นเองค่ะ นั่นคือกริยาวลีของคลิปนี้ที่นำเสนอพร้อมกับความหมายแล้วก็ตัวอย่างการใช้งานนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้การนำเสนอแบบนี้สั้นๆ ง่ายๆ รวบรัดนะคะ อยากจะให้ครูส้มมาจัดแบบนี้ให้อีก ตอบคำถามนี้ของครูส้มสิคะ Do you like it? ถ้าเกิดชอบตอบคำนี้ค่ะ defo ที่ย่อมาจาก definitely อยากได้อีก พิมพ์ D E F O ในคอมเมนต์ให้ครูรู้ด้วยนะคะ จะได้จัดให้อีกค่ะ ไม่พลาดคอนเทนต์ลักษณะนี้นะคะ subscribe ไว้ใน YouTube แล้วก็ติดดาวกดแจ้งเตือนไว้ใน Facebook ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ ครูมีคอนเทนต์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการสรุปคำศัพท์ การพาอ่านข่าว การพาแต่งประโยคคิดอิง โอ้โห คอนเทนต์เข้มข้นแบบนี้พลาดได้ยังไงล่ะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน I'll get back to you later in the next video. For now, have a great afternoon.